หนึ่งพิธีรำลึก ยี่สิบเก้า ปีพุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ ปีนี้ก็น่าจะเหมือน สองสาม ปีก่อนนะครับเจนที่จะไม่มีการจัด
อืม
มหรสพขึ้นมา
ค่ะ
คงจะทำบุญให้กับแม่พุ่มแม่พึ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์กันแบบเงียบๆราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ถือว่าเป็นตำนานเพลงลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ
ของประเทศไทย งานจะถูกจัดขึ้นที่วัดทับกระดานนะครับที่สุพรรณบุรีในวันที่ สิบ มิถุนายน
อืม
ก็รำลึกถึงราชินีลูกทุ่งแล้วครับทั้งคุณ
ค่ะ
สลักจิตทั้งคุณดวงใจก็เริ่มเตรียมงานแล้ว
ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณพึ่งนะคะ ก็ทั้งสองคนนี้ค่ะ เอาทีมงานมาแต่งหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ให้กับพี่สาวพุ่มพวงค่ะ เป็นวันครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ ก็คือวันที่ สิบสาม มิถุนายนนี้ค่ะ ทางคุณสลักจิตค่ะ ก็บอกว่า วันนี้มาเปลี่ยนเป็นชุดภารตะหรือว่าชุดแขกอินเดีย เป็นผ้ากำมะหยี่ลายเสือที่เลือกชุดนี้ เพราะว่าเป็นชุดที่พี่พึ่งเนี่ยชอบเป็นพิเศษนะคะ ก็บอกว่ามาร่วมงานทุกปีก็ดีใจว่าแม้จะผ่านมา ยี่สิบเก้า ปี บรรดาแฟนเพลงก็ยังไม่ลืมยังคงให้ความรักในตัวคุณพึ่งค่ะ
ใช่ ใช่ เพลงติดหูร้องติดปาก
อืม
ลูกใครหลานใครและพ่อล้อหล่อเอ้าห่อให้ด้วย
อ๋อ
นี่คุณพุ่มพวงดวงจันทร์ เสียงญาตินะครับเมื่อวานนี้ก็ทำบุญเลี้ยงเพลให้กับแม่พึ่ง คุณพุ่มพวงดวงจันทร์
นี่ก็เป็นปีที่ยี่สิบเก้านะคะก็ ปกติในทุกๆปีก็จะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่พึ่งอยู่แล้วแต่ว่าปีนี้เป็นปีใหม่ที่ผ่านมาช่วงโควิดนะคะเพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยเจอโควิดเข้าไปก็เลย เอ่อเลยเดือนมาประมาณสัก มีนาที่ออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่พึ่งไปก็คือ มาเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเพิ่งจะห่างกันระยะเวลาไม่กี่เดือนนี่เองก็เลย เอ่อไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนชุดใหม่วันนี้ก็เคยมามาแต่งหน้ามาปัดความสะอาดแล้วก็มาเอ่อดูแลบ้างเล็กน้อยก็ไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะปกติเนี่ยองค์จะเปลี่ยนปีละสองครั้งก็คือปีใหม่แล้วก็ปีใหม่ก็คือเป็นช่วงปีใหม่กันหรือไม่ก็วันวาเลนไทน์แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนมิถุนาแต่ว่าช่วงนี้ติดโควิดเลยไม่มีโอกาสได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ วันที่สิบสามนี้ก็ เราที่วัดทับกระดานนี้ก็จะมีเลี้ยงเพลเลี้ยงพระเพลปกติแล้วก็ที่กำแพงเพชรก็มีเลี้ยงพระเพลเพราะว่าที่บ้านก็มีหุ่นของพี่พึ่งอยู่แล้วก็อีกที่หนึ่งของที่วัดภาษีก็คือน้องเพชรกับพี่ปุ้มเขาก็เลี้ยงพระเพลที่นั่นเหมือนกัน
สาธุบุญ
ค่ะ
ที่ญาติได้ทำให้กับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย การทำบุญแล้วก็นึกถึงผู้ที่จากไปผู้ที่ล่วงลับนี่ดีทั้งนั้นนะดีทั้งนั้นนะครับ
อืม